นี่ถ่ายวิดีโอ นี่ถ่ายวิดีโอ อ่า
ถ่ายทาง
ถ่ายวิดีโอจะเบิ่งเฉยๆมีแต่คนรักคนชอบ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญนะลูกเรียนหนังสือเก่งๆโตเร็วๆนะคะ
หลับแล้ว
จะจับแล้ว
เอาย่าทวดหลับแล้วเอาเป่าเค้กเป่าเค้กก่อนแล้วเป่าเค้กก่อนเอาน้องเค้กเป่าเป่า เป่าปูดเลยน้องเค้กเป่าปูด น้องเค้กเป่าเป่าเค้กแล้ว
เราให้น้ำหลานเราพิษที่ใจพ่อละ
อืม ร้องไห้ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะเป่าปูดเป่าปูด
ย่าดีใจกับหลานครบรอบวันเกิดหนึ่งปี อวยพรให้ย่าแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะคะวันนี้วันเกิดน้องเค้กอวยพรให้ย่าแข็งแรงแข็งแรงกิน
เออ ป้าเป่า
กินข้าวนอนหลับ กา
โอ้
อ่ะตบมือก่อนตบมือก่อนลูกตบมือทีนี้ตบมือก่อน
เอ๊ะตบมือตบมือแปะแปะเร็วตบมือแปะแปะ
ตบมือเลยแล้วตบมือตบมือตบมือทีนี้ตบมือ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือทีนี้ตบมือ
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
บ๊ายบายทวดก่อนเลยลูก
บายบาย
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะเดี๋ยวทวดก่อน
อ่า สวัสดีค่ะทวนนอนแล้วนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายก่อนเนี่ย
บ๊ายบาย
อ้าวโชคดีโชคดีแล้ววันเกิดวันนี้แข็งแรงแข็งแรง
ปิดกดปุ่มนั่นแหละกดปิด